สวัสดีทุกคนครับ วันนี้มาเจอกัน ในวันเสาร์นะฮะก็ พักผ่อนจากการบรรยายฮะวันนี้ก็เลยไป ได้ต้น ส้มจี๊ดนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการ ย้ายส้มจี๊ดนะครับ จากถุงนี้นะฮะลงเข่งนะฮะ ลงเข่งทีนี้ก็เลือกใช้เข่งที่มัน มีความโปร่งแบบนี้นะครับ เพื่อที่ว่าจะให้อากาศได้ถ่ายเทได้ดี นะครับ น้ำไหลผ่านได้ดี แต่ว่าก็จะต้องมีตัวช่วยในการที่จะ ไม่ให้ดินมันไหลออกนะฮะอันนี้ก็ใช้เข่งประมาณนี้ครับ ราคาก็ ไม่แพงฮะแบบนี้สีดีแล้วก็สามารถที่จะ ยกเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะฮะวันนี้อุปกรณ์ ในการที่จะ บำรุงต้นส้มจี๊ดนะฮะเพื่อให้มีความร่วนซุยแล้วก็โปร่ง อากาศถ่ายเทได้ดี นะฮะวันนี้ก็จะมีตัว วัสดุรองพื้น เนื่องจากว่า หลายคนคงจะมีปัญหาใช่ไหมครับเวลาไปซื้อต้นไม้มาปลูก โดยเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ในเมืองอย่างเราๆนะฮะก็คือว่าเอ๊ะทำไมเอากระถางต้นไม้ ตั้งไว้รดน้ำทุกวันทำไม มันตายใช่ไหมครับ สาเหตุหลักก็คือว่า ส่วนใหญ่แล้วที่ไปเจอเคสต่างๆ ก็คือว่าจะเอากระถางต้นไม้วางกับพื้นปูนซีเมนต์ซึ่ง เวลาพื้นปูนซีเมนต์เจอกับแสงแดดมันมีความร้อนมากๆ และความร้อนจากพื้นซีเมนต์ก็จะระอุใช่ไหมครับ ก็คือสัมผัสกับก้นกระถางต้นไม้ของเพื่อนๆโดยตรง ทำให้ความร้อนนะครับก็คือเข้าสู่ในกระถางเต็มๆเลย ปรากฏว่าพอ ความชื้นในกระถางขึ้นน้ำใช่ไหมครับ เจอกับความร้อน ก็กลายเป็นความเดือดนะดินก็เดือดไปด้วยคือมันร้อนจัดนะฮะ ทำให้รากของต้นพืชของเราค่อยๆเน่าไปเรื่อยๆสุดท้ายก็ต้นไม้ของเราก็ ค่อยๆเหี่ยวค่อยๆตายไปนั่นเอง วันนี้ ก็วิธีการก็คือเราอาจจะต้องหาโต๊ะหรือว่าหาก้อนอิฐก็ได้นะครับ มาวางรองพื้นบนพื้นซีเมนต์ก่อน แล้วค่อยเอาเข่งหรือตะกร้าของเราเนี่ยวาง คือไม่ให้สัมผัสกับพื้นโดยตรง แต่ถ้าไม่มีวัสดุในการรองพื้นนะครับกันระหว่างกระถางกับพื้นปูนเนี่ย วันนี้ก็เลยจะมีวิธีการง่ายๆวันนี้ผมมีตัว มะพร้าวสับนะมีมะพร้าวสับ เป็นตัวรองพื้นแล้วก็มีตัวฟาง วันนี้ใช้สองอย่างนะวันนี้มีฟางข้าวนะครับแบบนี้นะครับ เป็นตัวรองพื้นก้นกระถาง ก่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ความร้อนจากพื้นปูนสัมผัสกับต้นไม้โดยตรงนั่นเองนะครับอ่ะนี้มาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีการเดี๋ยวขออนุญาตย้ายตัวนี้ลงก่อนแล้วกันนะครับย้ายตัวนี้ลงก่อนเนาะ หนักมากๆนะครับ โอเค ผมก็จะเอาเข่งตัวนี้นะครับ ขึ้นมาก่อน แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นตัว หาตัวช่วยในการที่จะ ไม่ให้ดินมันไหลออก แล้วก็เป็นการกันความร้อนนะครับ ก็เอาง่ายๆแล้วกันนะครับ เพื่อ มีความละเอียดนะนี่ก็คือเส้นใยแบบนี้เลย ผม ในถุงนี้มีประมาณ2ก้อนเนาะมี2ก้อนก็เอาใส่สักก้อนหนึ่งนะครับเต็มๆครับไม่ต้องเสียดาย นะครับรองพื้นไปก่อนเลยนะครับนี่ นะครับรองพื้นไปได้เลยนะครับ ใส่เยอะๆได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวนานๆไปตัวฟางก็จะย่อยสลายไปเอง นะครับเนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะช่วยกันนะครับกันดิน ไม่ให้ไหลออกได้ด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะใส่ตัว ผมใส่ตัวอันนี้ไปครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ มะพร้าวสับนะครับ ใส่มะพร้าวสับไปแบบนี้เลยครับ นี่ฮะ ใส่มะพร้าวสับไปนะครับ กดให้ยุบตัวหน่อยแล้วกันนะครับนะ จากนั้นก็เติมดินครับเอาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับดินผมใช้ดิน ใบก้ามปูนะครับนะฮะ ดินใบก้ามปูที่ผ่านการหมักเรียบร้อยนะฮะแนะนำว่าเป็นดินที่หมักแล้วนะครับ บางคนไปซื้อดินมาทำไม ปลูกต้นไม้ไม่สวยไม่งามไม่โตก็เพราะว่า บางคนไปซื้อดินที่เขาเรียกว่าถุงดินปลูกใช่ไหมครับดินปลูกปรากฏว่าก็มีแต่ดินจากทุ่งนาเป็นยังก้อนเหนียวๆอยู่เลยนะฮะแล้วก็ ผสมกับแกลบดำซึ่งไม่ได้มีธาตุอาหารอะไรไม่ ถ้าไม่บำรุงสุดท้ายต้นไม้ก็ตายอยู่ดีนะอันนี้ก็แนะนำว่าเวลาเลือกซื้อดินก็ต้องซื้อดินที่ดีมีคุณภาพด้วยนะครับ อันนี้ผมเลือกดิน ใบก้ามปูเนี่ยใบก้ามปูที่ผ่านการย่อยแบบโอ้โหเห็นชัดเจนว่ามันมีความละเอียดมีความร่วนซุย นะครับโปร่งนะครับใส่ลงไปครับ ใส่อย่างนี้เลยนะครับ ใส่เยอะๆครับ เบ็ดเสร็จก็ประมาณ เกือบครึ่งเข่งนะฮะเนี่ย ใส่รองพื้นไปก่อนนะครับ นะครับนี่ นะฮะ อากาศแปรปรวนนะฮะขณะนั่งทำวันนี้ไม่มีแดดแต่มีละอองฝนนะมันอากาศแปรปรวนมากๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยับของแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราใส่ตัวฟางข้าวนะครับมะพร้าวสับแล้วก็ดินนะไปส่วนหนึ่งแล้วก็ประมาณครึ่งเข่งครับ ประมาณครึ่งเข่ง นะครับ จากนั้นก็ ถึงเวลาเอาต้นส้มจี๊ดลงเลยครับ อันนี้หนักมากๆเลยฮะมากๆเลยก็วิธีการครับ ใช้มือครับใช้มือของเราเลยนะ กางมาครับประคองครับกางก็คือเพื่อให้ต้นของต้นจี๊ดนะครับอยู่ระหว่างนิ้วพอดี นะครับเพื่อที่จะประคองไว้นะครับเนี่ย นะครับ ประคองไว้ครับ จากนั้นค่อยๆดึงขึ้นครับ โอ้โห รากเต็มเลยครับนี่ฮะ รากเต็มเลย ครับวางลงไปเลยครับ นี่พอดีขอบตะกร้าครับนะพอดีขอบตะกร้า โอเค ไม่ต้องกดนะครับไม่ต้องกดทีนี้เราก็เติมดินครับเติมดินหมักของเราครับลงไป นะครับเติมดิน ผมใช้ดิน หมัก ใบก้ามปูนะครับ นี้ก็จะมีไหลออกบ้างแต่ว่าเดี๋ยวพอมันเจอน้ำมันก็จะมีการ เรียกว่าแน่นมากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวพอเทเสร็จก็รดน้ำครับเพื่อให้ดินมันแน่นพอดินมันแน่นมันก็จะไม่ไหลออกแล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้ดินมันยังมีส่วนหนึ่งที่มันเป็นฝุ่นอยู่เนาะที่มันยังเป็นฝุ่นอยู่เนี่ยมันก็จะไหลออกบ้างข้างๆครับแต่ว่าเดี๋ยวพอรดน้ำมันก็จะเกิดก็เริ่มมันจะแน่นลงเรื่อยๆก็จะไม่ไหลออกแล้วครับนะ เดี๋ยวเบื้องต้นเติมน้ำก่อนอัดน้ำลงไปก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราเติมน้ำใช่ไหมครับดินมันยุบลงไป แล้วเราจะได้เติมดินเข้าไปอีกครับ รอบแรกคือใส่ให้แฉะเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันยังฟูอยู่เลยครับดิน รอบแรกใส่ให้ฉ่ำไปเลยให้ฉ่ำแฉะไปเลย นะครับจนกระทั่งแบบว่ามันมีเรียกว่ามันนิ่งอะครับนะ ตอนนี้มันยังไหลออกได้ดินข้างล่างมันยังแห้งอยู่ นะครับ ใส่ไปเยอะๆเลยนะครับเติมให้เยอะเลย เพราะว่าตัวเข่งเนี่ยมันระบายน้ำได้ดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวล นะครับ นั้นรอบแรกคือใส่น้ำให้เยอะๆเลยครับ จนกว่ามันจะก็เรียกว่ามี ความนิ่งของดิน ไม่ไหลออกอันนี้ยัง มีความเป็นฝุ่นอยู่ครับข้างล่างยังมีความเป็นฝุ่นอยู่เลย นะฮะ เนี่ยประมาณนี้ครับ จากนั้นพอดินทั้งหมดนี้ครับมันมีความชื้นนะครับมีความแฉะเรียกว่าเปียกแฉะเต็มที่ทั้งหมดแล้ว แล้วก็อาจจะ หาที่ตั้งได้เลยครับก็นี่คือวิธีการง่ายๆครับในการที่จะ ย้ายนะครับ ต้นไม้ลงกระถางใหญ่โดยที่ ไม่ให้ความร้อนจากพื้นปูนนะครับโดยเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ในเมืองนะครับความร้อนจากพื้นปูนกระทบกับรากของต้นไม้โดยตรงก็คือว่ามี วัสดุรองพื้นอาจจะเป็นฟางก็ได้นะครับใบไม้ก็ได้มะพร้าวสับก็ได้นะครับนะก็คือประมาณครึ่งหนึ่งครับผมใช้ประมาณครึ่งหนึ่งเลย นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ความร้อนจากพื้นปูนละอุขึ้นมาโดนรากของ ต้นไม้ของเราโดยเฉพาะส้มจี๊ดนะครับนะนี่คือวิธีการนะครับทีนี้เห็นไหมครับว่ามันยุบไปหน่อยนึงแล้วพอมันเจอน้ำเนี่ยดินจะยุบลงไปแล้วทำให้เราสามารถที่จะ เติมดินได้อีกครับพอดินมันแน่นเนี่ยมันจะไม่ไหลออกแล้วนะครับนะ สามารถเติมได้อีกครับ เติมดินได้อีกครับเติมได้อีกเยอะเลย นะครับ เติมไปอีกครับ นี่ครับเติมดินรดน้ำจนให้มัน ชุ่มเลยนะครับให้ชุ่มเลย อันนี้กำลังแตกช่อดอกครับสวยมากๆนะฮะอีกกำลังจะ แตกช่อดอกเล็กๆนะครับต้นส้มจี๊ด นะสรรพคุณมากมายนะครับนะ ทานได้นะครับ เป็นไปสกัดเอาน้ำมันหอมระเหยของเขาก็ได้นะครับนะ โอเคฮะยัง น้ำยังไหลผ่านได้แสดงว่าข้างล่างยังไม่เปียกนะฮะน้ำ เพราะว่าดินที่อัดลงไปเป็นดินถุงเนาะ ดินใบก้ามปูเขาก็จะมีความแห้งของเขาอยู่ มีความแห้งอยู่ นะครับ ให้ไหลผ่าน และอีกตัวหนึ่งที่ช่วยรักษาความชื้นนะครับ ก็คือให้เราเอาตัวกาบมะพร้าวสับนี่นะครับ โปะไปข้างบนทีครับ นี่ฮะแบบนี้เลย ป้องกันการกระเด็นของดินด้วยนะฮะดินระดับบนผิว แล้วก็ช่วยเก็บความชื้นนะครับเพราะว่าตัวกาบมะพร้าวสับเนี่ย เวลาเขาดูดน้ำอมน้ำไม่เต็มที่เขาจะรักษาความชื้นได้ดี นะครับบางวันที่แดดร้อนๆนะครับมันก็จะช่วยบังแสงแดดบังความร้อน ที่จะไม่ให้กระทบกับรากของ ต้นไม้ของเราได้นะครับวิธีการก็คือแบบนี้ เห็นไหมครับว่าไม่ยากครับไม่ยากแต่ขอให้รู้เคล็ดลับนะครับว่า โดยเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ในเมืองเนี่ยมันมีแต่พื้นปูนส่วนใหญ่เป็นพื้นปูน นั้นทำยังไงที่ไม่ให้กระถางต้นไม้ของเรานะครับสัมผัส พื้นดินโดยตรงก็คือต้องมีวัสดุรองพื้น นะครับผมใส่ฟางนะย้ำนะครับผมใส่ฟางและมะพร้าวสับ รวมกันแล้วประมาณครึ่งนะฮะประมาณครึ่งเข่งเลย แล้วก็เติมดินปลูกลงไป แล้วค่อยเอาต้นไม้ลงไปนะครับนะ ประมาณนี้ครับ เนี่ยแบบนี้ก็รดน้ำได้เลยไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัว เนี่ย นะครับก็ให้รักษาความชื้นแบบนี้ นี่นะครับ แต่สำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดมีพื้นดิน นะครับ ไม่ค่อยกังวลเรื่อง ความร้อนจากพื้นดินเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันไม่ร้อนเท่าพื้นปูนว่างั้นเถอะนะครับ แต่ การทำให้ดินด้านล่างของ ที่จะไปสัมผัสกับรากต้นไม้เนี่ยมีความโปร่งความร่วนซุยได้ก็ดี นะหมายความว่าขุดหลุมเสร็จแล้วแทนที่จะเป็นดินล้วนๆใช่ไหมครับก็อาจจะใส่ ตัวดินปลูกดินถุงหรือใบไม้แห้งที่ผ่านการย่อยมาแล้ว เป็นดินแล้วเนี่ยมาใส่ลงไปด้วยก็ยิ่งดีครับนะก็จะช่วยได้ นะครับอันนี้น่าจะ แน่นมากพอแล้วล่ะครับ คือถ้าเป็นแบบนี้นะครับหมายความว่า ผ่านไป อาทิตย์หนึ่งก็ยังไม่ต้องรดก็ยังอยู่ได้นะครับนะประมาณนี้ นะฮะเห็นว่าน้ำยังไหลผ่านอยู่เพราะว่าข้างล่างยังมีความ ยังดินยังไม่เปียกทั้งหมดครับเดี๋ยวผมจะเติมทีหลังอีกทีหนึ่ง โอเคครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะทริคเล็กๆน้อยๆในการย้ายนะครับ ต้นไม้ลงเข่งแล้วก็ ทริคในการที่จะไม่ให้ต้นไม้ร้อนเกินไปจากพื้นปูนนั่นเองนะครับ ถ้าไม่มีก้อนอิฐวางไม่มีเก้าอี้แบบนี้วางรองก้นเข่ง ก็เอาใช้วัสดุแบบนี้ที่ผมว่าคือฟางแล้วก็มะพร้าวสับหรือใบไม้ก็ได้ นะครับแล้วค่อยเติมดินเพื่อไม่ให้ความร้อนจากพื้นปูนมาสัมผัสกับรากของต้นไม้โดยตรง แค่นี้ก็ทำให้ต้นไม้ของเรารอดและปลอดภัยและก็สวยงามนะครับ โอเคคลิปนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตย้ายที่ก่อนนะครับ ไปแล้ว